เพิ่งลงมาจาก บี ที เอส สนามกีฬา โอ้ my god มันสายมาก ๆ แล้ว
เราได้เกียรติบัตรด้วย เป็นนิสิตที่ทำชื่อเสียงทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยในด้านพัฒนาสังคม
ให้พี่ตากล้องกูไปรอที่ขับสองเขามีห้องให้ผู้ปกครอง
ไม่ไม่มันจะไม่เป็นอะไร จบแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ merryminty ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นวันรับปริญญานะคะ แล้วก็ที่คณะเนี่ยเขาก็จะมีจัดงานแบบปัจฉิมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีแจกของ มี photo booth มีอาหารให้กินด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะมาแต่งหน้านะคะ Get ready with me กันก่อนเช้านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปมอด้วยสภาพที่แบบสวยๆกัน มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า ปกติเนี่ยก่อนที่เราจะลงกันแดดเราจะลงไปตัวนี้ฟรึ้งตัวนี้นะคะก็จะเป็น Mercy with C นะคะ เพราะว่าเราเคยไปอ่านเจอว่าแบบก่อนที่เราจะทาครีมกันแดดอะเราควรที่จะทาวิตามินซีนะคะ ซึ่งวิตามินซีอะมันจะช่วยลดพวกแบบจุดด่างดำบนใบหน้าอะไรเงี้ยรอยฝ้ากระก็จะดูจางลง แต่ทุกคน Mercy เขาออก product ใหม่นะคะ เป็นตัวนี้เลยนี่ Mercy with C ยู วี Sunscreen Tone Up เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ก็คือ พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถปกป้องผิวได้ถึง เก้า ยู วี filter นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะช่วยสะท้อนรังสี ยู วี จากผิวเราอะแล้วก็แบบออกไปเลยอย่างงี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง ก็คือเวลาเราทากันแดดเราจะทาสองข้อนิ้วเนาะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบสีส้มๆแบบนี้นะคะ คือเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อมันจะบางเบานะคะ แล้วก็แบบทาแล้วไม่วอกไม่เทาใช้ได้กับทุกสีผิวเดี๋ยวเราปึ๊บปึ๊บ เนื้อเขาก็จะแบบบางเบานะคะ ไม่มีน้ำหอมผิวแพ้ง่ายหรืออะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาผสมวิตซีมาให้ในตัวแล้ว ตอบโจทย์เรามากๆ ทุกคนอาจจะงงว่าเออวิตซีมันมีประโยชน์อะไรวิตซีนะคะ มันจะมีประโยชน์ในการแบบช่วยลดพวกจุดด่างดำบนใบหน้าของเราอะให้ดูจางลงได้นะคะ ดูแบบไม่มันไม่เหนอะไม่หนัก ทุกคนใจเย็นๆนะ ต้องเกลี่ยก่อน ตัวเกลี่ยเกลี่ยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแล้วก็ทำผมก่อน เดี๋ยวเรามา finish look กันนะคะ ว่าแบบจะสวยแค่ไหน เพราะว่าหน้าผมขย่มเองทั้งหมด ไม่จ้างช่างแต่งหน้าสักวันหนึ่งเลย ไป เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันนะคะ และนี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ หน้าผมขย่มเองที่แท้ทรู
ใส่มากใส่มากใส่มากใส่สุดๆกำลังรีบแบบรีบจริงๆ ไม่ได้รีบปลอมพูดมาก ก็คือว่าตอนนี้ลงมาจาก บี ที เอส สนามกีฬา แล้วก็แบบ โอ้ my god มันสายมากๆแล้ว ประเด็นก็คือว่าวันนี้มันเป็นงานวันรับปริญญาแบบรับจริงใช่ปะ มันก็เลยไม่มีรถออฟเธอ ฉันก็เลยต้องเดิน ก็คือแบกเนี่ยชุดคุย แล้วก็กระเป๋าอีกอัน เหนื่อยมาก แล้วเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปบนชั้นสี่เดิน เพราะว่ามันไม่มีลิฟต์ แล้วเธอดูรองเท้าฉัน เพราะว่าคิดไว้ว่าแบบฝนจะตก แต่ฝนแบบใด ไม่เป็นไรช่างมัน เราก็อย่าถ่ายให้มันเห็นเท้าก็พอ ไปค่ะ เดินก่อนนะ แป๊บนึง พร้อมจะตกใจหรือยัง นี่คือบันไดที่เราต้องขึ้นไปข้างบน เออมาก พรมแดงหนึ่ง รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกไม่เคยอยากเป็นเลย
แรงเกิน ตอนนี้นะคะก็เริ่มพิธีการปัจฉิมแล้ว เขาบอกว่าก็คือถ้าเราได้ยินชื่อให้เราเดินออกไป แล้วคือเหมือนกับว่าอาจารย์เขาจะแบบมอบของเป็นที่ระลึกให้กับเรา มันคืออะไรวะ เดี๋ยวรอดูกัน เนี่ย เราได้เกียรติบัตรด้วยเราได้เกียรติบัตรด้วยนี่
ไม่ไม่ถือเร็วๆถือเร็วๆอย่าให้เห็นชื่ออย่าให้เห็นชื่อ
เป็นนิสิตที่ทำชื่อเสียงและทำคุณงามความดี เอ้ยทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยในด้านพัฒนาสังคม คือจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วเป็นชื่อแล้วเป็นชื่อมึง
เออเราไม่ใช่ชื่อตัวเองด้วยนะ เป็นชื่อมะนาว คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไปค่ายนี้ แต่ว่าเราไปไปแบบปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วที่ไปอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้รางวัลก็เลยแบบไม่ได้เกียรติบัตร แต่ว่าของปีเนี้ยที่ไปอ่ะ ได้เกียรติบัตร แต่เราไม่ได้ไป จบ อันเนี้ยที่ไปคือจังหวัดน่าน แต่ตอนนั้นที่เราไปคือจังหวัดสระบุรี อยากได้บ้างอ่ะ ทำไมเราไม่ได้บ้างวะ เซ็ง ฝั่งรอนะคะ ด้วยความที่เราเป็นอินฟูพันล้าน เราก็เลยต้องทำงานทำการไปก่อน อันบีฟงาน ถึงชื่อเราแล้ว ชื่อเราแล้ว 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 ว้าวตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารัก
สาขาอะไรคะ
เทคนิคการแพทย์ค่ะ
อ๋อ ได้งานยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ทำที่ไหนคะ ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้สมหวังดังที่ใจหวังทุกประการนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ดูชื่อยังไงอ่ะ นี่นะคะ สิ่งที่เราได้มาก็คือเขาจะผูกสายสิญจน์ให้เราเมื่อกี้นี้ ที่ไปนั่งคุยกับอาจารย์มาค่ะ แล้วก็มี
มันจะมีชื่อติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่น้องเจนิสาศิลปสงฆ์ แล้วก็ข้างในข้างในมีอะไรมาดูก่อน เสียงดังมากแถวนี้
มึงกูให้พี่ตากล้องกูไปรอที่ขับสองเขามีห้องให้ผู้ปกครอง
มึงมันไม่มีเหรียญอยู่ในนี้
เหรียญไม่ได้ใส่ไว้ในนั้นเหรียญต้องให้แยก
ไม่มีเหรียญอ่ะ มีเหรียญสองอันเหรอ
ไม่คือเนี่ยยังไม่ได้ของตัวเองไม่รู้อยู่ที่ใคร
เอาเหรอ
เออเอาไปก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าจะได้มาแยก
เอาเหรอ
เออ
โอเค อันนี้คือเหรียญของเราแล้วกัน ที่เขียนว่าเหรียญที่ระทึกเอ้ยที่ระลึก ในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปเออ พระเออในหลวงรูปในหลวงจบ นี่นะคะก็เป็นบัณฑิตอีกคนนึงนะคะ ใช่ได้ของเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์ คือดูดูใช้งานได้จริงอ่ะ นี่นะคะจะเป็นของที่ระลึกที่ทางคณะแจกให้ในวันที่เราเรียนจบแล้ว
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ สหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งนี่นะคะเป็น photo booth น่ารักมาก โซนโซนอาหาร bye bye หน่อยเร็ว นี่นะคะเราแรกได้ Spicy Chicken Wrap มาหนึ่งอัน อันนี้เป็น lemon tea ชามะนาวโอ้ยเปียก อุ้ยดูดีว่ะ เปรี้ยวมาก chicken spicy อะไรสักอย่าง อุ้ยกระดาษให้บอก
นอนห้องแมนแล้วกูดึงไอ้นี่ออกให้ ไปนอนเลย เอ้า ต้องนอนได้ดิ
อร่อยจริงอร่อยจริง ไปไปฝั่งใหญ่ไปฝั่งใหญ่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ฝั่งเล็ก อ้าว นี่ก็ไปฝั่งใหญ่เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ฝั่งใหญ่
ห้าตุ๊กตุ๊กห้าสิบบาทเองเหรอ
เขาว่า เราก็บอกเขาว่าเราขับ
ห้าสิบบาทโอเคนะ
แล้วหน้าตุกตุกพอปะวะ พอ
ไม่พอมึงทำไมอ่ะ
A few minutes later.
เอาของมาฝั่งเราปะ
ตุ๊กตุ๊กค่ะ อุ้ยกูยืดแขนออกไปนี่แขนขาด
ล่วงนะ
ไม่ไม่มันจะไม่เป็นอะไร
มึงมึงนั่งบอกมึงพูดได้มึงไม่นั่งตรงนี้
กูนั่งเก่งมาก กูเคยนั่งตอนนั้นแล้ว
กูห่วงกล้องมึงมากตอนนี้ แล้วเขาบอกว่ามันดินน่ารักกันเราอยากไปไหนนะ
ถึงแล้วปลอดภัย มีชีวิตอยู่รอด
หนูอยู่หน้าถาปัดเออเพิ่งเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
จะมีใครมาไหมวันเนี้ย สองสาวเอ้ยไม่ใช่สองสาว หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มจากมหิดล คือหนุ่มจากมหิดลอีกแล้ว เอ้ามหิดลกันหมดเลย ออกมาจากที่มอแล้ว เราจะไปซื้อของกัน ที่เซเว่นอีเลฟเว่น เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม บี เค เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปซื้อของในเซเว่นก่อน
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะก็คือน้อง MerciVitC ตัวนี้นะคะเหลือซองสุดท้ายด้วยทุกคนขายดีเกินเดี๋ยวเราเอากลับไปเลยละกันซองนี้
ก็คือตอนนี้นะคะกำลังจะกลับแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากแบบว่า คือแบบของเยอะสุดๆในโลกแล้วก็หนักมากๆด้วย เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
ก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือของเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อนะคะก็คือ haul ของที่ได้มาจากในวันรับปริญญาเนาะใครที่อยากรู้นะคะเดี๋ยวเราติดตามไว้เลยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าบัณฑิตตอนนี้ยมมากแต่หน้าก็ยังสวยอยู่ก็ฝากกันแดดนะคะของ MerciVitC ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะค่ะบ๊ายบาย จริงๆปะคือเนี่ยเหนื่อยมากเหนื่อยจนรู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่าคอนโดไม่ได้อยู่ติดรถไฟฟ้า จะมีแรงกลับบ้านหรือเปล่าเราแก่ขึ้นเยอะมากเลยจริงๆเราจะไปมีแรงเหมือนเด็กๆไม่ได้อีกแล้วเธอ